พิษณุโลกเมืองแห่งประวัติศาสตร์ เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของประเทศไทย เป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้กอบกู้เอกราชความเป็นไทยมาจนถึงทุกวันนี้ มีพระพุทธชินราช ซึ่งพุทธลักษณะงดงามที่สุดในประเทศไทย เป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คน และมีลำน้ำน่านก่อกำเนิดวิถีชีวิตของคนสองฝั่งน้ำอย่างมหัศจรรย์และลงตัว เทศบาลตำบลบ้านคลอง ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำน่าน ห่างจากจังหวัดและอำเภอเมืองประมาณ 4 กิโลเมตร มีพื้นที่การปกครอง 8.1 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 5,113 ไร่ เทศบาลตำบลบ้านคลองได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลตำบล ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 15 สิงหาคม 2555 เรื่องจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นเทศบาลตำบลบ้านคลอง ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2555 เป็นต้นมา โดยมีหลวงพ่อเขียวหรือพระพุทธสำริดโกสีประดิษฐานอยู่ณวัดยาง หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านคลอง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนชาวตำบลบ้านคลอง นับถือด้วยความศรัทธา มาช้านาน เทศบาลตำบลบ้านคลอง มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลพลายชุมพล ทิศใต้ติดต่อกับตำบลวัดจันทร์ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลในเมือง และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลพลายชุมพล เทศบาลตำบลบ้านคลองมีทั้งหมด 5 หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ที่ 1 บ้านวัดยาง หมู่ที่ 2 บ้านบางสะแก หมู่ที่ 3 บ้านบางสะแก หมู่ที่ 4 บ้านคลอง และหมู่ที่ 5 บ้านคลอง ลักษณะภูมิประเทศของตำบลบ้านคลองเป็นที่ราบลุ่ม เหมาะสำหรับการเพาะปลูกข้าวหรือพืชไร่ แต่เนื่องจากอยู่ในเขตเมืองจึงมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยมากขึ้น มีแม่น้ำและระบบชลประทานไหลผ่านในพื้นที่ตำบลบ้านคลอง ตำบลบ้านคลองมีประชากรอาศัยอยู่ 6,400 ครัวเรือน ประชากรประมาณ 13,294 คน ส่วนใหญ่มีอาชีพรับราชการ รองลงมาเป็นอาชีพในภาคบริการหรือรับจ้างและอาชีพเกษตรกรรม คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านคลองประกอบด้วย นางนภาพรตาแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลอง นางสาวจิรัฐิกาหอสุวรรณ รองนายกเทศมนตรี ว่าที่ร้อยตรีสุนทรมีมานะ รองนายกเทศมนตรี นายบุญช่วยเอี่ยมมะ เลขานุการนายกเทศมนตรี นางวันอนงธันวดีมั่งมีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านคลองประกอบด้วย นายบุญเรียบม่วงยิ้มประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านคลองนายชุมพลสุมนาครองประธานสภาสมาชิกสภาเทศบาลเขต1ประกอบด้วยนางสาวคณิษฐาทิมชมนางหทัยการไพรนนางระวิวรรณห่วงตุลนางสจีประดุจพงเพชรร้อยตรีชูชีพพวงทองนางบุญตาอุดรวงศ์สมาชิกสภาเทศบาลเขต2ประกอบด้วยนายผลชูกระสิพันธ์นายอัครฤทธิ์เชี่ยวชาญทวีกุลนางระเบียบหอมสุวรรณนางประจักษ์อ่ำเพียรหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลบ้านคลองประกอบด้วยนายพิทักษ์วิจิตรพงษาปลัดเทศบาลตำบลบ้านคลองนางสาวพิชมนวรรณนพสุธีพัฒน์หัวหน้าสำนักปลัด นางบุญยนุชเปรมปรีผู้อำนวยการกองคลัง นายพฤทธินันท์บุญสิริรุ่งเรืองผู้อำนวยการกองช่าง นายคำนวณหงสิงห์ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนางประคองอ่ำพูนผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลบ้านคลองมีวิสัยทัศน์ว่า บ้านคลองตำบลน่าอยู่ของทุกคน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีบริการที่ได้มาตรฐานและบริหารจัดการดี ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาด้านการจัดการศึกษาไว้เป็นลำดับแรกโดยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าของประเทศโดยการส่งเสริมการจัดการศึกษาทั้งในระดับปฐมวัยและประถมศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคมอย่างมีคุณภาพตลอดจนการบริหารจัดการที่ดีสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนโดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนโดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เพื่อลดขั้นตอนการปฏิบัติงานการปฏิบัติงานเน้นความโปร่งใส ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นและที่สำคัญมุ่งเน้นพัฒนาท้องถิ่นให้ครอบคลุมในทุกด้านทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจการเมืองและสิ่งแวดล้อมยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาลตำบลบ้านคลองมีการบริหารจัดการทั้งหมด8ด้านซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลกลุ่มคนทุกสถานภาพทุกช่วงวัยเด็กผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบความเดือดร้อนจากวิกฤตการณ์ต่างๆประกอบด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาที่1ด้านการจัดการศึกษาส่งเสริมการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยและประถมศึกษาให้มีมาตรฐานรวมทั้งเยาวชนที่ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบอย่างเพียงพอและทั่วถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาที่2ด้านการส่งเสริมอาชีพและการจัดสวัสดิการสังคม ส่งเสริมการประกอบอาชีพให้ประชาชนมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยการฝึกอบรมอาชีพและจัดหาสถานที่จำหน่ายสินค้าให้กับประชาชน รวมถึงการจัดสวัสดิการสงเคราะห์แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 3 ด้านการจัดการสาธารณูปโภคและผังเมือง ปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอต่อความต้องการ พัฒนาปรับปรุงขยายเขตการให้บริการไฟฟ้าสาธารณะ เพื่อให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอย่างทั่วถึง เพื่อพัฒนาการจัดการผังเมืองให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 4 ด้านการคมนาคมและการระบายน้ำ โดยการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้าง พัฒนา ปรับปรุงเส้นทางคมนาคมให้มีการจราจรที่ดี และมีการระบายน้ำที่เพียงพอ ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 5 ด้านการพัฒนาเมือง ตำบล ให้มีความสวยงามและปลอดภัย มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง ในการดูแลรักษาความสะอาดทางน้ำ ทางบก และสิ่งแวดล้อม ให้มีสภาพดีตลอด และการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลอง ในการรักษาความปลอดภัยของสถานที่ราชการ งานป้องกันและระงับอัคคีภัย และสาธารณภัยต่างๆ ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 6 ด้านการสาธารณสุข อนามัยและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการกีฬา การออกกำลังกาย และจัดให้มีบริการด้านสุขภาพอนามัย แก่เยาวชนและประชาชนในเขตเทศบาลตำบล อย่างเพียงพอและทั่วถึง รวมทั้งส่งเสริมการจัดการขยะที่ต้นทาง ในการคัดแยกขยะ และการดูแลรักษาความสะอาด ตามหลักสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 7 ด้านการศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม ส่งเสริมจัดให้มีการอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณี ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น การทำนุบำรุงศาสนา รักษาวัฒนธรรม และดำรงไว้ซึ่งประเพณีท้องถิ่น อันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญ ที่จะช่วยส่งเสริม สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สู่สังคมน่าอยู่ และดำรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบล และยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ 8 ด้านการบริหารจัดการที่ดี มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชน ด้วยความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้องเป็นธรรม มีศูนย์บริการร่วมเทศบาลตำบลบ้านคลอง จุดบริการประชาชนแบบ One Stop Service และพัฒนาระบบบริหารจัดการเครื่องมือเครื่องใช้ ในการให้บริการประชาชน อาทิ ประปาออนโมบาย และการสแกนจ่ายค่าน้ำประปา ค่าขยะ ในการสแกนจ่ายผ่าน QR Code ให้มีประสิทธิภาพและเพียงพอ รวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหาร เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ดีต่อไป เทศบาลตำบลบ้านคลองมีความพร้อมในทุกๆด้าน อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากความมุ่งมั่นตั้งใจบริหารงานของคณะผู้บริหาร และข้าราชการเทศบาลตำบลบ้านคลอง เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประชาชนชาวตำบลบ้านคลอง และผู้มารับบริการจะได้รับการบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐาน สู่คุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน ตลอดไป